ตัวไหนล่ะมหาเลขท้ายสองตัวแปดเก้าแปดเก้าอืมสองใบสองใบบอกสองใบแปดเก้าเนอะเออเด็กไทยสองตัวนะครับผมเอ้าเฮ้ยเอาจักรยานไปดิ้นอะเนี่ยมันจังเร็วฮะเอาจักรยานน้ำดิ้นอะไเนี่ยมันจังเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมยไปซื้อรถตุลีอยู่ตลาดสำหรับผมก็ไปอยังชั่วโมงสองชั่วโมงโดนยังไงล่ะเอาผ้าละให้ผมน่ะ ผ้าลายเอยียงกัจกยานนี่เด็กกัจกยานที่ผ้าอะไเนี่ยทีไปกัจทีกลับไปทีปท่ครื่องสมงคนตัวก็ผมทีบมเป็นเนี่ยเอ้าทีบมเป็นเมื่อกีไปเห็นอยังก็มาหาบอกว่าเอากัจกยานไปยังเร็วผมเม็นบอกผมก็จูงไปจูงมาเนี่ยเมื่อยวสัน,นนี่ใช้แล้วลตเตีนี่ครับเลขไทยสองตวัวเอยียงล่ะแปดเก้าครับอ้าว <พอ S 2> นี่อีย่งแปดอันนี้เก้าใบหนึ่งแปดใบหนึ่งเก้าเป็นแปดเก้า เขาให้ซื้อแปดกับ9เก้าที่ใบเดียวกันเป็น2ตัวเลขไทยตัวก็ทังแปเก้านี่มึงซื้อใบหนึงแปดใบหนเก้ามกัแเก้าตัวมันก็ลงไทยแปดเก้ากับถึงตัวนั้นใบหนึ่ปดใบหนเกโอ้ยเนาะจังสิบหอกมาหาอย่างไหนก็บอกมานําก็เห็นไห้แนวนั้นแหะก็นังผิดีก่นี้ผมจะตกลงผมผิดบ่นี้โอ้ยไอ้ดอกสร้างยังกับพวชัดเจนหาตัวเลืองกัน